สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ EEC Insight รายการที่จะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจ และข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับ EEC ในรอบสัปดาห์ค่ะ ระยะเวลา 5 ปีกับอภิมหาโครงการในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ทำให้เห็นภาพของสนามบินอู่ตะเภา รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ท่าเรือมาบตาพุดเฟส 3 และท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 ชัดเจนมากขึ้นนะคะ และนับจากนี้จะเห็นถึงการเข้ามาลงทุนของอุตสาหกรรมเป้าหมาย โดยเฉพาะ 5 อุตสาหกรรมใหม่ New S-Curve ตามเป้าหมายที่ว่าต้องการให้มีการลงทุนปีละ 100,000 ล้านบาทค่ะ และเพื่อการสร้างแรงจูงใจให้มากขึ้น คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก จึงได้เห็นชอบจัดตั้งโครงการศูนย์ธุรกิจ EEC และเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะ หรือว่า EEC Capital City ให้เป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ พื้นที่แห่งนี้นะคะจะกลายเป็นเมืองหลวง EEC ภายใต้สิทธิประโยชน์ที่เหนือที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยล่ะค่ะ ขณะที่นายจุฬาสุขมานพเลขาธิการ EEC ได้กล่าวถึงภาพรวมของการพัฒนาพื้นที่ EEC นับจากวันแรกเมื่อปี 2562 จนถึงปัจจุบันคือปี 2567 ว่าโครงการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้การขับเคลื่อนของแต่ละรัฐบาลนั้น ก็ยังคงให้ความสำคัญกับ EEC เพราะพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นที่สนใจของนักลงทุนด้วยศักยภาพของตัวมันเอง EEC จึงเป็นหมุดหมายของนักลงทุนที่แท้จริงค่ะ ล่าสุดพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีกำลังจะกลายเป็นเมืองหลวงของ EEC หลังจากบอร์ด EEC เห็นชอบ ซึ่งการรวบรวมพื้นที่ 5,795 ไร่ ในระยะแรกจะประกาศเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเรียบร้อยแล้วตามแผนภายในปี 2568 พื้นที่ทั้งหมด 14,619 ไร่ ก็จะทยอยรวบรวมจนครบค่ะ และนับจากนี้พื้นที่ดังกล่าวจะถูกพัฒนาด้วยรูปแบบ PPP ผ่านกระบวนการหาผู้ร่วมทุน เพื่อเข้ามาลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภคสำคัญ ทั้งระบบน้ำประปาไฟฟ้า ถนน อ่างเก็บน้ำ ระบบรีไซเคิลน้ำ ระบบสื่อสาร ที่จะใช้ระยะเวลา 3 ปี ด้วยการตั้งบริษัทพัฒนาเมืองจำกัด ในลักษณะ EEC Holding เพื่อร่วมบริหารจัดการและพัฒนา EEC Capital City การก่อสร้างโครงข่ายถนนทั้งภายนอกและเชื่อมต่อภายในโครงการ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เอกชนเข้าลงทุนพัฒนาพื้นที่ธุรกิจเป้าหมายในโครงการ จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2568 จากนั้นในปี 2569 จะสามารถเริ่มเข้ามาปรับพื้นที่ก่อสร้าง และสามารถเปิดดำเนินการในช่วงแรกได้ ภายในปี 2572 ค่ะ คำว่า Net Zero City คือสิ่งที่จะขายในอีก 5 ปีข้างหน้า แทนคำว่า Smart City การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสำนักงาน EEC ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพพัฒนาพื้นที่ EEC Capital City ที่ถูกแบ่งออกเป็น 7 โซน นอกเหนือจากศูนย์สำนักงานใหญ่ภูมิภาค ศูนย์ราชการ ศูนย์บริการทางการเงินแห่งอนาคต ธุรกิจ BCG ศูนย์การแพทย์ ศูนย์การศึกษา และ R&D Startup แน่นอนว่าจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมขึ้นมารองรับการลงทุนที่เป็นภาคการผลิต แต่การผลิตทั้งหมดจะต้องรองรับอุตสาหกรรมที่เป็น 5.0 ค่ะ ภาพของเมืองหลวงแห่งนี้จะรองรับการลงทุนรวมถึง 1.34 ล้านล้านบาทค่ะ สร้างงานตรงไม่น้อยกว่า 200,000 ตำแหน่ง มีมูลค่าการจ้างงานกว่า 1.2 ล้านล้านบาท จึงกล่าวได้ว่าแม้ในประเทศไทยจะจัดโอลิมปิกไม่ได้ แต่ไทยสามารถดึงคนระดับโอลิมปิกเข้ามาในที่แห่งนี้ได้ค่ะ และนี่คือไอเดียทาง EEC ได้เสนอแนวคิดเอาไว้ อีกเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นค่ะ เราจะได้เห็นการสร้างสนามกีฬารองรับคนได้ถึง 80,000 คน โดยมี High Speed เป็นระบบขนส่งเข้ามาเชื่อมต่อ และในระหว่างนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเดินคู่ขนานกันไปในเรื่องของการชักจูงนักลงทุน การประเดิมรถโชว์ที่ฮ่องกง และเมื่อถึงปี 2570 โครงสร้างพื้นฐานเสร็จสมบูรณ์ นักลงทุนทยอยเข้ามา ก็จะเป็นช่วงจังหวะเดียวกับ High Speed ที่จะเข้ามาเชื่อมกันพอดิบพอดีนั่นเอง ตลอดเส้นทางรถไฟสายเดิมของภาคตะวันออก เป็นเส้นคู่ขนานที่ High Speed จะเกิดล้อตามกันไป จุดเริ่มต้นที่สนามบินดอนเมือง วิ่งเข้าสถานีบางซื่อ ยิงตรงมาที่ Airport Link ตามเส้นทางของสถานีมักกะสัน ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็น High Speed เส้นแรกของประเทศไทย เพียงแต่ปัจจุบันมีการใช้ความเร็วที่ยังไม่สูงสุด เนื่องจากยังอยู่ในเขตเมือง จากนั้นจะมุ่งหน้าเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ ตรงไปยังสถานีฉะเชิงเทราซึ่งนี่คือจุดแรกของประตูที่จะเปิดเข้าสู่ EEC ดังนั้น EEC จึงเปิดแผนในการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชนแห่งแรก คือที่สถานีฉะเชิงเทราในพื้นที่ 321 ไร่ ด้วยเงินลงทุนกว่า 19,000 ล้านบาท ซึ่งจะเกิดทั้งศูนย์เปลี่ยนถ่ายด้านการขนส่ง ที่อยู่อาศัยชั้นดี อาคารสำนักงาน ที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ โรงแรม ศูนย์การค้า สำหรับสินค้าเกษตรโอท็อปและสาธารณูปโภคต่างๆ นั่นก็คือ Smart City อีกแห่งหนึ่งนั่นเอง ซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็นกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองบริวารของ EEC ก็เป็นได้ค่ะ แม้ว่าขณะนี้โครงการ High Speed ยังอยู่ระหว่างการรอแก้ไขสัญญา ที่จะต้องเปิดใช้บริการให้ได้ตามแผนปี 2572 การพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกยังคงเดินหน้าไม่หยุดยั้ง ได้มีการส่งมอบพื้นที่โครงการส่วนแรกให้กับภาคเอกชนแล้ว 3,550 ไร่ เพื่อก่อสร้างรันเวย์ที่ 2 ขยายอาคารผู้โดยสาร ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน เขตปลอดอากร หอควบคุมการบิน ในหลาย ๆ ส่วนตรงนี้ก็มีเอกชนเข้ามาพัฒนาด้วย เพื่อให้สามารถเปิดใช้บริการได้ทันในปี 2571 ส่วนท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเฟส 3 ภายในปี 2569 ประเทศไทยจะมีท่าเรือขนส่งสินค้าเหลวก๊าซธรรมชาติ ความจุสูงถึง 11 ล้านตันต่อปี ในขณะที่ท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 จะสามารถรองรับตู้สินค้าได้สูงถึง 30 ล้าน TEU ต่อปีในปี 2570 ซึ่งแน่นอนว่ายังรองรับรถยนต์จำนวนกว่า 3 ล้านคันต่อปี โครงสร้างพื้นฐานคือประตูสู่ EEC และจะตามมาด้วยการลงทุนของภาคอุตสาหกรรม และปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า สิทธิประโยชน์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญไม่น้อยสำหรับนักลงทุน พรบ EEC ได้ให้อำนาจโดยการกำหนดสิทธิประโยชน์ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นการดึงดูดนักลงทุนเข้ามายังพื้นที่ EEC ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา การร่างหลักการของสิทธิประโยชน์ได้สะเด็ดน้ำแล้วค่ะ รอเพียงการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี และประกาศในราชกิจจานุเบกษา และใช้ได้ทันที ในขณะที่ตอนนี้นะคะมีนักลงทุนกว่า 20 รายค่ะ พร้อมที่จะลงทุนภายใต้การให้สิทธิประโยชน์จาก EEC ซึ่งมีมูลค่ามากถึง 200,000 ล้านบาท จากการเจรจามากกว่า 110 ราย ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรม BCG บริการ และที่สำคัญยังเป็นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่น เซมิคอนดักเตอร์ รวมถึง Data Center อีกด้วยสำหรับช่วงต่อไปของรายการจะพาคุณผู้ชมไปรู้เรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ ในพื้นที่ EEC กันค่ะ
วันนี้ภูมิภาคเอเชียเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนโลกทั้งด้านการลงทุนและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยมีประเทศจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อินเดีย รวมทั้งอาเซียน เป็นหัวใจหลักของการขับเคลื่อนดังกล่าว ด้วยประชากรรวมของเอเชียกว่า 3.5 พันล้านคน และ GDP คิดเป็น 32% ของ GDP โลก ประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชีย จากเหนือสู่ใต้ ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซีย จากตะวันออกมายังตะวันตก ตั้งแต่เวียดนามข้ามไปจนถึงเมียนมา และเป็นจุดยุทธศาสตร์ของกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในด้านการผลิต การค้า การส่งออก และการขนส่ง ทั้งยังอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนามที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนในอาเซียน เพื่อเชื่อมเอเชียและเชื่อมโลก ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ จุดเปลี่ยนที่จะพลิกโฉมประเทศไทยไปสู่ Thailand 4.0 เขตเศรษฐกิจพิเศษที่สำคัญที่สุด เพียบพร้อมที่สุด และทันสมัยที่สุด EEC มหานครแห่งอนาคต The Prime Gateway to Asia กว่า 30 ปีมาแล้ว พื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก หรือ Eastern Seaboard คือศูนย์กลางเศรษฐกิจ ซึ่งเชื่อมโยงการค้าการลงทุนกับทั่วโลก เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลัก โดยเฉพาะอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ที่ใหญ่ติดอันดับ1ใน 5 ของเอเชีย เป็นฐานการผลิตยานยนต์ และอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญของโลก พร้อมท่าเรือน้ำลึก และโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย เป็นแหล่งพลังงานและวัตถุดิบสำหรับการผลิต เป็นแหล่งจ้างงานและแรงงานทักษะสูงที่สำคัญของเอเชีย EEC จึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุด และมีศักยภาพสูงที่สุดในการพัฒนาต่อยอดเพื่อก้าวเป็นผู้นำของเอเชียต่อไป ดังนั้นรัฐบาลจึงมีความตั้งใจที่จะผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกอีกครั้งหนึ่ง โดยยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC บนพื้นที่กว่า 13,000 ตารางกิโลเมตร ที่พร้อมจะเป็นเขตศูนย์กลางอุตสาหกรรมแห่งอนาคต และเป็นที่ตั้งของสำนักงานระดับภูมิภาคของบริษัทชั้นนำของโลก เป็นศูนย์กลางทางการค้า การลงทุน การขนส่ง และเพื่อยกระดับประเทศไทย สู่หัวใจของการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจเอเชีย ในทศวรรษที่จะมาถึง ที่สุดของการพัฒนาเพื่อขยายระบบการคมนาคมและโลจิสติกส์อย่างเต็มรูปแบบและครบวงจรมากที่สุดในประเทศไทย การพัฒนาทางอากาศได้แก่ สนามบินอู่ตะเภาได้รับการยกระดับให้เป็นสนามบินนานาชาติด้วยรันเวย์ขนาดมาตรฐาน อาคารผู้โดยสารที่ทันสมัยเพื่อรองรับนักธุรกิจและผู้โดยสาร ทั้งยังสามารถรองรับธุรกิจการขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์อย่างครบวงจรอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้รับการส่งเสริมอย่างเต็มกำลังให้เป็นศูนย์กลางสำหรับซ่อมอากาศยานที่ทันสมัยที่สุด รวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบินต่างๆ เมื่อผสานกับสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิ จะส่งผลให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางทางการบินของภูมิภาคเอเชีย สำหรับการพัฒนาทางบก เริ่มจากโครงการรถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ และขยายมอเตอร์เวย์ และภายในปี 2020 นี้ ประเทศไทยจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่อุตสาหกรรม กับท่าเรือทั้ง 3 แห่ง และสนามบินนานาชาติทั้ง 3 แห่ง การพัฒนาทางน้ำได้แก่ ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือหลักในการขนส่งตู้สินค้าและรถยนต์ จะได้รับการขยายให้มีศักยภาพรองรับจำนวนตู้สินค้าได้มากถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี และรถยนต์ 3 ล้านคันต่อปี ซึ่งจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบังก้าวขึ้นเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าติดอันดับ1ใน 15 ของโลก เป็นประตูสู่อินโดจีน ศูนย์กลางโลจิสติกส์และศูนย์กระจายสินค้าที่สำคัญที่สุดของอาเซียน ท่าเรือมาบตาพุดเฟส 3 สำหรับเรือสินค้าเหลวและก๊าซธรรมชาติ อันเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตพลังงาน และรองรับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีชั้นสูงของประเทศ ส่งเสริมท่าเรือพาณิชย์สัตหีบ ให้เป็นท่าเรือสำหรับจอดเรือสำราญที่ทันสมัยได้มาตรฐานระดับโลก อีกทั้งรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมต่อเรือและการประกอบแท่นขุดเจาะน้ำมัน พัฒนาท่าเรือเฟอร์รี่เพื่อเชื่อมต่อจุดท่องเที่ยวหลัก และเชื่อมการเดินทางระหว่างสองฝั่งทะเลอ่าวไทยเป็นครั้งแรก ซึ่งจะส่งผลให้ EEC กลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและโลจิสติกส์ของภูมิภาคเอเชียอย่างครบวงจร จุดเปลี่ยนที่จะผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมทันสมัย และธุรกิจการค้าที่ครบวงจรที่สุด โดยเน้นส่งเสริม 10 อุตสาหกรรมหลักเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งประกอบด้วย การต่อยอด 5 อุตสาหกรรมเดิม ได้แก่ อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ อุตสาหกรรมการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพระดับสูง อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และเพิ่มอุตสาหกรรมใหม่ ได้แก่ อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ทั้งสำหรับภาคอุตสาหกรรม และใช้งานในชีวิตประจำวัน อุตสาหกรรมการบินแบบครบวงจร ประกอบด้วยศูนย์ซ่อมอากาศยาน ชิ้นส่วนอะไหล่ รวมทั้งศูนย์ฝึกการบิน อุตสาหกรรมการแพทย์และการดูแลสุขภาพแบบครบวงจร อุตสาหกรรมไบโออีโคโนมีโดยเฉพาะเคมีชีวภาพและพลังงาน นอกจากนี้ยังได้ขยายเขตอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่มาบตาพุดให้ครบวงจรมากยิ่งขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต เช่น รถยนต์ไฟฟ้า จัดตั้งเขตปลอดภาษีอากรบริเวณท่าเรือและสนามบิน ตลอดจนจัดตั้งเขตเสรีทางการค้าพิเศษที่จะได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดทางภาษีและทางการเงิน เพื่อให้เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ข้ามประเทศ บริษัทการค้าระหว่างประเทศ ศูนย์บริหารเงิน ศูนย์วิจัยและพัฒนาระดับภูมิภาคของบริษัทชั้นนำต่างๆ รวมไปถึงการจัดตั้งเขตนวัตกรรม และเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล นอกจากยกระดับอุตสาหกรรมหลักต่างๆ แล้ว ยังมุ่งส่งเสริมและสร้างความพร้อมในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค อีกทั้งยังยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการแพทย์แบบครบวงจร เพื่อความสมบูรณ์แบบของการใช้ชีวิตของทุกคนในพื้นที่อีกด้วย การพัฒนา4เมืองใหม่ คือ ฉะเชิงเทรา พัทยา ระยอง และพื้นที่ที่จะเป็นมหานครใหม่ ด้วยการจัดวางระบบผังเมืองและที่อยู่อาศัยที่ทันสมัยระดับสากล คำนึงถึงรูปแบบการดำเนินชีวิตที่มีคุณภาพ และมีความกลมกลืนกับวัฒนธรรมในพื้นที่ และธรรมชาติอย่างลงตัว เพียบพร้อมด้วยระบบสาธารณูปโภค นี่จึงเป็นพื้นที่ที่ตอบรับกับการใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ การพัฒนา EEC จะดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งถือว่าเป็นพระราชบัญญัติพัฒนาเชิงพื้นที่ฉบับแรกของประเทศไทย ที่จะทำให้เกิดความต่อเนื่องในการลงทุนทั้งของภาครัฐและเอกชนกว่า 1.5 ล้านล้านบาท โดยจะให้สิทธิประโยชน์ในระดับสูงที่สุดแก่นักลงทุน รวมทั้งจัดให้มีระบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนในการให้บริการข้อมูลข่าวสาร การขออนุญาตที่เกี่ยวข้องกับการประกอบการค้า การส่งออกและนำเข้าในจุดเดียว นอกจากนี้ ในโครงการที่สำคัญ ยังจะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม จากกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายอีกด้วย ที่นี่จึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการลงทุนเพื่ออนาคตอย่างแท้จริง ที่นี่คือมหานครเมืองใหม่ที่จะเปิดประตูเศรษฐกิจไทยสู่ความสำเร็จในอาเซียน นี่คือศูนย์กลางใหม่ที่สำคัญที่สุดของทวีปเอเชีย และนี่คืออนาคตที่สวยงามของการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบของนักลงทุนและคนไทยทุกๆคน EEC ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เชื่อมโลกให้ไทยแลนด์ การพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในแผนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ EEC เพื่อยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยใช้จุดเด่นความทันสมัยของท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปาระยองพัทยา สร้างภาพจำใหม่ด้านการท่องเที่ยวของ EEC พร้อมเป็นศูนย์กลางเดินทางท่องเที่ยว ผ่านโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมและโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงระบบขนส่งเข้าถึงพื้นที่ชุมชนท่องเที่ยวของ 3 จังหวัดภาคตะวันออก ได้แก่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง เพื่อผลักดันพื้นที่ EEC เข้าสู่การท่องเที่ยวระดับโลก รองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มรายได้สูง กลุ่มเชิงสุขภาพ กลุ่มเชิงนิเวศ กลุ่มประชุมสัมมนาและกลุ่มครอบครัว โดยมีพัทยาสัตหีบและระยองเป็นวงแหวนการท่องเที่ยวหลัก ขยายสู่ฉะเชิงเทราซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ขยายต่อเนื่องสู่แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ในจังหวัดใกล้เคียง เพื่อมุ่งสร้างรายได้จากสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวให้แก่ประชาชนในพื้นที่มากขึ้น ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง ภายใต้สโลแกน Be Leisure Destination Harmony of Business and Leisure หรือจุดหมายที่ผสมผสานธุรกิจและการพักผ่อน สร้างความมั่นใจและภาพลักษณ์ด้านการขนส่งและการท่องเที่ยวแก่ประชาชน นักท่องเที่ยว รวมถึงนักลงทุนจากทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้ 4 แนวทางในการพัฒนาที่สำคัญคือ 1. การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวการสร้างเทรนด์ใหม่ให้หลากหลายตรงใจของนักท่องเที่ยว 2. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว กระจายนักท่องเที่ยวสู่เมืองรองถึงระดับชุมชน อย่างรวดเร็วและปลอดภัย เชื่อมโยงทั้งทางบกและทางทะเล 3. การพัฒนาศักยภาพและสร้างบุคลากรทางด้านการท่องเที่ยวในทุกระดับ 4. การสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์และความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ด้วยระบบโครงข่ายคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพ เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวเช่นนี้ จะทำให้การท่องเที่ยวในพื้นที่ EEC มีคุณภาพและมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากขึ้น โดยคาดว่าจะมีผู้เยี่ยมเยือนเพิ่มขึ้นจาก 29.89 ล้านคน เป็น 46.72 ล้านคนใน 4 ปี เพิ่มขึ้น 1.5 เท่า และรายได้จากการท่องเที่ยวจาก 285,572 ล้านบาท เป็น 58,590 ล้านบาทใน 4 ปี เพิ่มขึ้น 1.8 เท่า ซึ่งผลจากการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกนี้ จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้ของประชาชนในพื้นที่ EEC รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงและประเทศไทย ในภาพรวมได้อย่างยั่งยืนต่อไป
และนี่คือทั้งหมดของรายการ EEC Insight ในวันนี้ค่ะ กลับมาติดตามรับชมได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ